สวัสดีครับ ผมหม่อมแมวนะครับ วันนี้ผมมาตกปลาที่บ่อ ยี่สิบ บาทนะครับซอยเชื่อมสัมพันธ์สิบเก้านะครับวันนี้ผมจะมาเล่นครับ เบสนะครับเวทแปดยี่สิบนะครับ ลอกธรรมดานะฮะ เดี๋ยววันนี้ รอชมกันครับว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ นะครับ นะครับนะครับ ปัง
ไกลด้วย
โอ้โหตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ อืม โอเคครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูนะครับ มาแล้วครับ นี่ ครับ ครับ โอเคนะครับ
อืมดูนะครับ
โอ้ยตัวใหญ่กว่านะ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
นะครับยกเลย
ตรงไหนครับนะ ก่อไฟเผาได้ป่ะ ก่อไฟเลย
ลองขาด
น้าสี่ไว้เนี่ย เอาอีกวะ
ไอ้อ้วนพี่ไอ้อ้วน
มิสเตอร์ทวิตเลยพี่ ผมไล่เหยื่อเล็กแล้ว
เราใช้เหยื่อผม
เก็บไหมบ๊อบตัวนี้เก็บก่อนนะ
เก็บพี่เก็บ หนึ่ง
ดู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 ข้ามมาฝั่งนี้เลยเอาไป อ้าด้วย โอ้โห ยากครับตัวนี้ ไม่อยากอ้าด้วย โอเค
ดูเหยื่อหน่อยครับ
นี่ครับ
ดูเหยื่อหน่อย
มาอีกแล้วครับ
อ้าปากอ้าปาก
เอ้ยอึดอึดโอ้โหยันคอครับตัวนี้
โอ้ มองไม่เห็นแล้ว
โอเคครับ นี่นะครับ เอาละครับวันนี้สนุกมากนะครับวันนี้ได้ปลาทั้งหมดสองตัวนะครับปลาที่นี่ไซส์ใหญ่มากๆนะครับ อ่าผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่รุธ บ่อนัดพบนะครับที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ตกปลาให้นะครับ ขอขอบคุณพี่ขวัญร้านรวมมิตร Fishing Shop นะครับถนนร่วม ร่วมพัฒนานะครับทางไปขนส่งพื้นที่สี่นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ